ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน คุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะ ที่พระเจ้าประทานชีวิตที่สมบูรณ์ ที่เต็มไปด้วยสง่าราศีเมื่อเราเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณ แล้วก็ไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าไม่มีขีดจำกัดสำหรับพระคำในสดุดีบทที่สามสิบสามข้อที่หกโดยพระวจนะของพระเจ้าฟ้าสวรรค์ก็ถูกสร้างขึ้นมา กับบริวารทั้งปวง ก็ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์ คุณพระเจ้าที่โลกนี้ถูกสร้างโดยพระดำรัสของพระเจ้านะคะ ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์ก็คือคำตรัสคำพูดของพระเจ้า แล้วก็ทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่างที่เรามองเห็นแม้กระทั่งโลกใบนี้เป็นของพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้ด้วยกันก็คือว่าร่างกายของมนุษย์เป็นข้อจำกัด เราเห็นพระเยซูตอนที่พระองค์เสด็จมาเกิดแล้วก็มาอยู่ในสภาพของความเป็นมนุษย์ ความเป็นพระเจ้าของพระองค์ก็จำกัด เพราะว่าการเป็นมนุษย์ก็ต้องมาเพื่อที่จะมาทำพระราชกิจ เพื่อที่จะมาตายไถ่บาป มนุษย์ก็ต้องแลกด้วยมนุษย์ เพราะฉะนั้นพระองค์ให้ชีวิตกับเราโดยการที่พระองค์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพราะฉะนั้นก็พระองค์มีสิทธิ์ในชีวิตของมนุษย์เต็มที่ เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้า เพราะฉะนั้นให้เราเข้าใจว่าความเป็นมนุษย์ของพระองค์ตอนที่พระองค์มา เพื่อที่จะตายไถ่บาปมนุษย์ก็มีความจำกัด เมื่อพระเยซูดำเนินอยู่ในร่างกายมนุษย์ มีบางสิ่งที่พระองค์ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าพระองค์ทรงอยู่ในร่างกายของมนุษย์ แม้ว่าพระองค์จะเป็นพระเจ้ายกตัวอย่าง พระองค์ไม่สามารถดำเนินชีวิตทุกวันทุกชั่วโมงโดยปราศจากความเหน็ดเหนื่อยได้ พระองค์ต้องนอนหลับ พระองค์ต้องหิว นะขณะที่พระองค์อยู่ในเรือ และนอนหลับพระองค์ก็ทรงเหนื่อยล้าด้วย นี่คือความเป็นมนุษย์มีความเหนื่อยล้า มีความจำกัด มีชั่วโมงที่เหน็ดเหนื่อย มีเวลาต้องพักผ่อน เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นพระเยซูพักผ่อนหรือนอน <laughs> หรือเหนื่อย นั่นคือสภาพความเป็นมนุษย์มีความจำกัด แต่ถ้าพระองค์ต้องการที่จะไม่จำกัดล่ะ พระองค์ต้องการที่จะเป็นอิสระจากร่างกาย โดยวิธีไหน ก็โดยวิธีทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจึงเห็นว่าพระองค์บัพติศมาด้วยพระวิญญาณ เมื่อพระองค์ต้องการที่จะเคลื่อนในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณดูว่ามีชีวิตที่เต็มไปด้วยเหนือธรรมชาติมีฤทธิเดช พระองค์จะเคลื่อนโดยพระวิญญาณ นั่นคือสิ่งที่พระองค์มีสำหรับเราด้วย ให้พระวิญญาณเป็นอิสระภายในเรา พระองค์ไม่สามารถประกาศหรือทำการอัศจรรย์หรือทำอะไรที่โดยปราศจากพระวิญญาณได้ เพราะว่าสภาพความเป็นมนุษย์เป็นความจำกัด หรือร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมีขีดจำกัด ถ้าจะพูดตรงๆ แม้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้า แต่ว่าอยู่ในร่างกายความเป็นมนุษย์ จึงทำให้พระองค์มีความจำกัด แต่พระองค์ก็นะคะมีความเข้าใจในการที่พระองค์จะดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณก็คือพระองค์ต้องดำเนินชีวิตโดยอาศัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่พระองค์เข้ามาทำพระราชกิจขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงให้ความไม่จำกัดเข้ามาในชีวิตของพระองค์โดยการที่พระองค์เปิดให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเข้ามาช่วยในการที่พระองค์จะทำการอัศจรรย์ในการที่พระองค์จะประกาศข่าวประเสริฐในการที่พระองค์จะมีชัยชนะเหนือบาปมีชัยชนะเหนือคำสาปมีชัยชนะเหนือโรคภัยเหนือผี เมื่อพระองค์เชื่อมต่อกับพระวิญญาณเมื่อพระองค์เคลื่อนโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้อจำกัดของร่างกายก็คือความจำกัดของความเป็นพระเจ้าภายในตัวของพระเยซู พระองค์ก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจริงๆแล้วความเป็นพระเจ้านะคะไม่มีคำว่าหลับไม่มีคำว่าเคลิ้มไม่มีคำว่าเหนื่อยแต่เนื่องจากพระองค์จะต้องมาตายไถ่บาปมนุษย์ไงคะพระองค์จะต้องมาเป็นมนุษย์ด้วย และความเป็นพระเจ้าก็อยู่ในตัวตนของพระองค์แต่พระองค์สามารถที่จะเปิดประตูนั้นแล้วก็เปิดประตูนี้เปิดประตูร่างกายในฝ่ายวิญญาณก็ได้เพราะฉะนั้นพระเจ้ากำลังส่งสัญญาณบอกให้เราทราบว่าเราก็เช่นเดียวกัน เราเป็นมนุษย์มีความจำกัดแต่เมื่อเราเคลื่อนในพระวิญญาณเราไม่จำกัดแต่เราไม่ใช่เป็นพระเจ้าแต่เราแตกต่างตรงที่ว่าเราไม่ใช่พระเจ้าแต่พระเยซูเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ที่พระองค์มาอยู่ในสภาพมนุษย์เพราะว่าพระองค์จะต้องมาตายไถ่บาปไงคะเพราะฉะนั้นนะ ขอพระเจ้าช่วยเราถ้าเราต้องการที่จะเคลื่อนในฝ่ายวิญญาณเคลื่อนโดยเหนือธรรมชาติเคลื่อนโดยฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราเราต้องเข้าใจว่าเมื่อเรารับเชื่อแล้วก็บัพติศมาด้วยพระวิญญาณในหนังสือมัทธิวก็จะบอกเราว่าบัพติศมาด้วยพระวิญญาณและด้วยไฟก็คือการบัพติศมาด้วยพระวิญญาณเมื่อเราให้ความเข้มข้นกับพระวิญญาณก็เป็นไปได้ที่เราจะเป็นคนที่นะคะมีฤทธิเดชแล้วก็มีหมายสำคัญและการอัศจรรย์ความเข้มข้นก็คือเราเห็นคุณค่าเราใช้เวลากับพระวิญญาณเราเปิดสถานีฝ่ายวิญญาณของเราอย่างต่อเนื่องการที่เราเป็นคนฝ่ายวิญญาณการที่เราบัพติศมาด้วยไฟด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์การที่เราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเราเห็นคุณค่าในการเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณเราจึงกลายเป็นคนที่มีฤทธิเดชแล้วก็ทำสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้ เพราะเรามีพระวิญญาณ เพราะเราให้คุณค่าเราให้ความสำคัญกับพระวิญญาณเราไม่ได้ให้เนื้อหนังเป็นใหญ่เราไม่ได้ดำเนินชีวิตโดยเนื้อหนังของเราหรือปักใจในเรื่องฝ่ายโลกฝ่ายเนื้อหนังแต่เราปักใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณ ทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นใหญ่ทำให้เรื่องฝ่ายวิญญาณของเราเป็นใหญ่กว่าเรื่องเนื้อหนังของเรา จึงอยู่เราอยู่ในฝ่ายกายเราอาศัยร่างกายแต่จิตวิญญาณของเราก็เติบโตกว่า จิตวิญญาณของเราเข้มข้นกว่าทำให้เรากลายเป็นคนที่เคลื่อนไปโดยฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ความจำกัดของร่างกายก็ไม่สามารถที่จะมีความจำกัดความเป็นพระเจ้าของพระองค์ได้ถ้าพระวิญญาณเคลื่อนไหวถ้าเราให้น้ำหนักถ้าเราเป็นคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็จะเข้มข้นไปสายฤทธิเดชนะฮะสายปฏิบัติ สายหมายสำคัญและการอัศจรรย์คริสเตียนหลายคนยังไม่รู้เมื่อเรารับพระวิญญาณหลายคนก็ไม่ได้สนใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่ได้ช่วยเหลือเรา ถ้าเราไม่ได้เข้าไปในห้องชั้นในกับพระวิญญาณพระวิญญาณก็จะอยู่กับเราเฉยๆแต่พระองค์จะไม่ได้ช่วยเรา เราทำไมต้องปลุกวิญญาณของเราเพราะว่าพระวิญญาณต้องการที่จะเคลื่อนไหวในวิญญาณของเราถ้าเราไม่ได้ปลุกถ้าเราไม่ได้หิวกระหายถ้าเราไม่ได้เคลื่อนไปในเรื่องฝ่ายวิญญาณไม่ได้พูดภาษาแปลกๆไม่ได้สามัคคีธรรมกับพระวิญญาณไม่ได้อธิษฐานไม่ให้ความสำคัญกับการสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณเราก็จะไม่ได้เติบโตในเรื่องหมายสำคัญและการอัศจรรย์เราจะไม่ได้เห็นฤทธิเดชเราจะไม่ใส่ใจเรื่องของประทานเลยเราก็จะมีแต่วิชาการมีความรู้แต่เราก็ไม่มีฤทธิเดชเพราะเราไม่ได้ให้ผู้ที่มีฤทธิเดชออกฤทธิ์ในเราเพราะฉะนั้นการที่เราบัพติศมาด้วยไฟก็คือการที่เราให้ความสำคัญกับพระวิญญาณการที่เราเข้มข้นไปกับพระวิญญาณอธิษฐานในภาษาฝ่ายวิญญาณอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆการที่เราร้องเพลงจากใจการที่เราบัพติศมาด้วยไฟด้วยพระวิญญาณเข้มข้นไปกับพระวิญญาณจะทำให้เราเต็มไปด้วยหมายสำคัญและการอัศจรรย์แม้ว่าเราจะอยู่ในร่างกายนี้เราจะไม่หลับไหลเราจะไม่เป็นคนที่เหนื่อยง่าย เพราะเราเคลื่อนในฝ่ายวิญญาณเราจะเป็นคนที่ติดไฟ หลายคนนะนะฮะไม่สามารถจะอธิษฐานได้เลยแต่ละวิแต่ละวันอ่านพระคัมภีร์ไม่ได้อธิษฐานก็ไม่ได้ ทำงานฝ่ายวิญญาณก็ไม่ได้เรากลายเป็นมนุษย์เนื้อหนังเรามีความจำกัดแต่ถ้าเราต้องการไม่จำกัดก็คือเราต้องเปิดสถานีฝ่ายวิญญาณเราต้องไปกับพระวิญญาณเราต้องให้พระวิญญาณช่วยเหลือเรา ให้พระคำของพระเจ้าเข้าไปในฝ่ายวิญญาณอย่าเข้าไปในแค่ความคิดหรือสมองเล็กน้อยของเราพระวิญญาณอยู่ภายในเรามโนธรรมอยู่ในฝ่ายวิญญาณของเราอยู่ข้างในก็คือฝ่ายวิญญาณก็คือพระวิญญาณ ร่างกายของเราต้องการการพักผ่อนและต้องการเหนื่อยอยู่เสมอ ต้องการหลับอยู่เสมอถ้าเราไม่ปลุกถ้าเราไม่หิวกระหายฝ่ายวิญญาณเราก็จะเป็นคนที่เฉยชาเราก็จะกลายเป็นคนที่มีความจำกัดเราก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเน้นฝ่ายเนื้อหนังความหมายก็คือเราก็จะเป็นมนุษย์เนื้อหนังเหมือนว่าเราบังเกิดใหม่แล้วแต่เราไม่ให้ความสำคัญกับพระวิญญาณไงคะ เราก็กลายเป็นมนุษย์เนื้อหนังเราไม่เคลื่อนในฝ่ายวิญญาณเราไม่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเหลือเราเลยถ้าเราต้องการที่จะเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณเราต้องสนใจพระวิญญาณเราต้องบัพติศมาด้วยพระวิญญาณเราต้องอธิษฐานในภาษาฝ่ายวิญญาณเราต้องเป็นคนที่เข้มข้นไปกับพระวิญญาณและพระวิญญาณจะเป็นใหญ่และพระองค์จะทรงสำแดงพระสิริฤทธิ์เดชฤทธานุภาพของพระเจ้าผ่านร่างกายที่จำกัดของเราได้อย่าปล่อยให้ความจำกัดของร่างกายของมนุษย์มีความจำกัดความเป็นพระเจ้าที่อยู่ภายในเรา นี่คือเหตุผลเดียวที่พระองค์ก็เหนื่อยก็หลับเพราะว่าอยู่ในร่างกายเราเช่นเดียวกันถ้าเราหลับแล้วก็มีร่างกายอยู่เราก็จะเผชิญกับความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเราก็จะมีความจำกัดเหมือนกันแต่ถ้าเมื่อไหร่เราปลุกฝ่ายวิญญาณของเราขึ้นเมื่อไหร่ เราจะกลายเป็นคนที่มีพลังสะเทินบกสะเทินน้ำ นะฮะปัญหามากมายก็ไม่เหนื่อยปัญหาจะก็เรียกว่าลุยข้ามน้ำน้ำไม่ท่วมลุยข้ามไฟไฟก็ไม่ไหม้ถ้าเราเข้าใจแก่นแท้ของเรื่องฝ่ายวิญญาณ หมายความว่าแก่นแท้ของวิญญาณมนุษย์ก็คือตัวบุคคลของมนุษย์นั้นไม่ใช่ร่างกายแต่ว่าร่างกายมีความจำกัด ที่เห็นได้อย่างชัดเจนแต่พระวิญญาณได้ออกแบบความเป็นพระฉายของพระเจ้าให้กับเราเมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าไปในชีวิตของเราสามารถที่จะปลดปล่อยถ้อยคำของพระเจ้าเพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไปในวิญญาณก็คือเข้าไปพบกับวิญญาณของมนุษย์กลายเป็นเรื่องฤทธิเดช เพราะฉะนั้นก็ขอให้พระคำของพระเจ้าที่ไม่จำกัดเข้าไปในวิญญาณของเราให้ได้ เพราะว่าพระคำเข้าไปในโลกฝ่ายวิญญาณเราสามารถกล่าวจากสิ่งที่เราอยู่แล้วก็ทำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้โดยฤทธิเดชแห่งพระคำของพระเจ้าถ้อยคำของพระเจ้าที่เราสะสมเข้าไปในวิญญาณของเราอย่างรากลึกในวิญญาณของเราและเราก็เข้มข้นไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นแหละจะเป็นฤทธิเดช เราสามารถพูดจากห้องชั้นในพูดจากฝ่ายวิญญาณ เราพูดโดยฝ่ายวิญญาณ ไม่ได้พูดโดยฝ่ายเนื้อหนัง เพราะว่าพระคำของพระเจ้าเข้าไปในวิญญาณของเราเข้าไปชั้นในของเราก็คือวิญญาณของเราเป็นตัวจริงของเรา ก็จะไม่จำกัดเราพูดโดยฝ่ายวิญญาณเราจะมีชีวิตเราพูดโดยฝ่ายวิญญาณเราจะมีฤทธิเดชเราพูดโดยพระวิญญาณถ้อยคำของพระเจ้าที่อยู่ในวิญญาณของเรานั่นแหละจะมีผลกระทบในสวรรค์และก็ในแผ่นดินโลก พระคำของพระเจ้าถ้อยคำของเรามีความสำคัญมากเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในวิญญาณของเราและเราให้คุณค่าและเราก็ให้พระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหว และเราก็ให้พระคำของพระเจ้าเข้าไปในวิญญาณของเราเชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้อยคำที่ไม่ใช่ธรรมดาก็คือถ้อยคำที่มาจากพระวิญญาณถ้อยคำที่เราพูดถ้อยคำที่เราประกาศถ้อยคำที่เราขับผีถ้อยคำที่เรารักษาโรคถ้อยคำที่เราพูดในมิติฝ่ายวิญญาณจะกลายเป็นชีวิตเพราะฉะนั้นก็ให้เราที่จะเปิดสถานีฝ่ายวิญญาณให้ได้เชื่อมต่อกับพระวิญญาณให้ได้และสิ่งที่เราศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าจะเข้าไปอย่างลากลึกในฝ่ายวิญญาณผสมกับพระวิญญาณนะก็จะออกมาเป็นชีวิตถ้อยคำของเรากลายเป็นวิญญาณและชีวิตเหมือนถ้อยคำที่พระเยซูนะมีแม้ว่าในสภาพความจำกัดของร่างกายหรือของมนุษย์เป็นข้อจำกัดของความเป็นพระเจ้า ก็ตามแต่เมื่อเปิดสถานีฝ่ายวิญญาณเมื่อไหร่สถานีร่างกายของเราก็ยอมจำนน ขอให้เราที่จะเคลื่อนในฝ่ายวิญญาณนี่คือเรื่องการเคลื่อนโดยพระสิริการเคลื่อนโดยมิติฝ่ายวิญญาณ เราจะต้องทำส่วนของเราก็คือเราจะต้องเปิดใจกับพระวิญญาณเราจะต้องสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณเราต้องเข้มข้นไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระเจ้าจะให้ถ้อยคำที่เราอ่านถ้อยคำที่เราพบถ้อยคำที่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าพระวจนะคำของพระเจ้าจะเข้าไปอย่างลากลึกในฝ่ายวิญญาณนะคะจะทำให้เชื่อมต่อกับพระวิญญาณทำให้ถ้อยคำของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชแม้แต่คำพูดของเราก็จะมีพลังเพราะว่าพระวิญญาณเป็นใหญ่การพูดที่มีพลังกับคำพูดที่มีพระฉายของพระเจ้าก็อยู่ระดับหนึ่งแต่คำพูดที่เต็มไปด้วยถ้อยคำแล้วก็บวกกับพระวิญญาณมันยิ่งใหญ่กว่านั้นเพราะฉะนั้นก็มีตามสเต็ปเราต้องเข้าใจทั้งฝ่ายร่างกายแล้วก็ฝ่ายวิญญาณที่จะทำงานไปด้วยกัน อะไรมีคุณภาพอะไรทำให้มีผลกระทบถ้าเราเป็นคนตัดพระวิญญาณออกไปไม่ใส่ใจเรื่องฝ่ายวิญญาณแม้ว่าเราจะเป็นคริสเตียนฟังดีๆนะคะ เราก็จะมีความจำกัดแต่ถ้าเราไม่ต้องการให้ความเป็นมนุษย์ร่างกายของเราจำกัดเราเราต้องเคลื่อนในฝ่ายวิญญาณเราต้องเข้มข้นไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราก็จะเห็นการอัศจรรย์ใช้เวลากับพระวิญญาณ สามัคคีธรรมแล้วก็เคลื่อนโดยมิติไฟวิญญาณรับไฟชาร์จแบตนะฮะ แล้วเราก็จะส่องสว่างเราจะได้รับการเติมเต็มล้นอย่างไม่ธรรมดาถ้าเรามาสายฤทธิเดชเราต้องสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณอย่างเข้มข้น เราจะไม่เป็นคริสเตียนเนื้อหนังเราจะไม่เป็นคริสเตียนที่ไม่มีพิษภัยต่อมารเราจะเป็นคริสเตียนที่เป็นอันตรายต่อผีมารซาตาน ไม่ใช่คริสเตียนเนื้อหนังไม่ใช่คริสเตียนพร้อมที่จะตายอยู่ตลอดเวลาพร้อมที่จะตายในความบาปตายในสิ่งที่มารซาตานหลอกล่อเรา มารซาตานมันไม่เหลืออะไรนอกจากการล่อลวง เพราะฉะนั้นใครที่ฟังคำโกหกของมารซาตานอยู่ เราต้องเคลื่อนในฝ่ายวิญญาณ หูของเราจะได้มีการเจิม ใจของเราก็จะได้เปิดต่อพระวิญญาณ พระวิญญาณจะเป็นผู้ปลดล็อกปลดปล่อยนะคะ ขอพระวิญญาณช่วยเราที่เราจะนะเข้มข้นไปกับพระองค์ แล้วก็เราก็จะได้ยินเสียงของพระองค์ พระองค์จะตรัสกับเรา พระองค์จะพูดกับเรา พระองค์จะทรงเปิดเผยสำแดงน้ำพระทัยของพระองค์ พระองค์จะให้ถ้อยคำที่มีการเจิมมีฤทธิ์เดช เราจะเคลื่อนแบบเหนือธรรมชาติได้ ใครก็แล้วแต่ที่ได้ยินถ้อยคำของพระเจ้า พระสุรเสียงของพระเจ้าเราจะประสบความสำเร็จ เราจะไปแบบทะลุทะลวงได้ แม้ว่าเราจะเผชิญกับปัญหาวิกฤตอะไร เราก็ไม่ล้มเหลว เราจะชนะเสมอ เพราะว่าพระวิญญาณควบคุมสถานการณ์ พระวิญญาณเป็นใหญ่ พระวิญญาณไปได้ไกลกว่าเรา ขอให้เราพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอสติปัญญาจากเบื้องบน การที่เรามีสติปัญญาจากเบื้องบนทำให้เราเห็นคุณค่าความสำคัญว่าพระวิญญาณเป็นผู้มีสติปัญญาที่ล้ำเลิศ เราต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์จะให้สติปัญญาในการดำรงชีวิต แม้ว่าเรามีเงินเยอะแต่เราขาดสติปัญญาจากเบื้องบน เราก็สามารถที่จะเป็นคนโง่ แล้วก็ทำสิ่งที่โง่เขลาได้ และเราก็เอาเงินของเราไปทำบาปได้ และเราก็เป็นคนพ่ายแพ้ได้ เราก็ไม่สามารถที่จะแยกแยะในสิ่งที่มันกำลังเคลื่อน เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมันจะเอาอะไรมาล่อลวงเราเพราะฉะนั้นอย่าขอเงินก่อน ขอสติปัญญาก่อน ไม่แปลกใจที่กษัตริย์ซาโลมอน เมื่อเขามีสติปัญญา เขาเป็นคนที่ครอบครอง แต่เมื่อไหร่ที่เขาไม่มีพระวิญญาณ ไม่มีสติปัญญาที่มาจากเบื้องบน เขาก็ล้มลงในความบาป เขาก็หมดสภาพ ความเป็นมนุษย์ของเขาก็ปรากฏ ความจำกัดของพระเจ้าก็ไม่เหลือวันนี้ถ้าเราต้องการสติปัญญาจากเบื้องบนก็คือเราต้องเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณ เพราะว่าเป็นสติปัญญาที่มาจากพระวิญญาณ สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มล้น เปี่ยมล้น ก็ไม่แปลกใจทำไม เอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบแปด พระองค์ก็บอกว่าอย่าเมาเหล้าแต่จงเมาพระวิญญาณ เพราะคนเมาเหล้ามีแต่ทำชั่ว มีแต่ทำสิ่งที่มารซาตานอยู่เบื้องหลังเพราะนั้นเราต้องการที่จะเมาพระวิญญาณ เพราะว่าอะไร พระวิญญาณจะทำสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เต็มไปด้วยสติปัญญา เต็มไปด้วยความรอบรู้ เต็มไปด้วยการครอบครอง แต่เราต้องการที่จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราต้องมาเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณ เราต้องเชื่อมต่อกับพระวิญญาณให้ได้ เราจะสามารถขับผีได้ ปกครองผีได้ ถ้าเราปกครองผีได้ก็ไม่แปลกใจที่เราจะครอบครอง สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า ให้เราเป็นผู้ที่อันตรายต่อมารซาตานเราไม่ใช่คนที่จะทำอะไรตามใจเนื้อหนัง แต่เราจะทำตามพระวิญญาณอย่างง่ายดาย เพราะว่าเราเป็นคนที่ถ่อมใจ เชื่อมต่อแล้วก็ให้เกียรติพระวิญญาณบริสุทธิ์และสามัคคีธรรมสนใจใส่ใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็จะได้ยินเสียงของพระองค์เมื่อพระองค์ตรัสมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ถ้าพระองค์ไม่ตรัสนี่แหละนะมันเป็นเรื่องที่เราต้องเผชิญกับชะตาชีวิตที่ <laughs> น่ากลัวแต่เมื่อพระวิญญาณอยู่กับเราในโลกใบนี้เป็นสิ่งที่สุดยอดขอให้เราเปิดสถานีไฟวิญญาณเชื่อมต่อกับพระองค์ให้ได้การที่คนใดคนหนึ่งที่มีการบังเกิดใหม่มีพระวิญญาณเราต้องเชื่อมต่อกับพระวิญญาณสิคะเราถึงจะเจริญขึ้น ในหนังสือโครินธ์ก็บอกกับเรา หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อที่สองนะเราพูดภาษาแปลกๆทำให้เราเจริญขึ้นทำให้เรามีพลังทำให้เรามีฤทธิ์เดชทำให้เราเคลื่อนในฝ่ายวิญญาณเราจะเคลื่อนไปโดยเหนือธรรมชาติโดยหมายสำคัญและการอัศจรรย์และเราก็จะไม่ได้เห็นความจำกัดของพระเจ้าเราจะมีพลังแม้ว่าเราจะเผชิญกับสถานการณ์ความกดดันต่างๆมารพระซาตานพยายามที่จะส่งปัญหาหรือเรื่องต่างๆที่น่ากลัวแต่เราจะไม่กลัวเพราะว่าพระวิญญาณเป็นใหญ่อยู่ในเราใครที่มีความกลัวอยู่ขอให้พระวิญญาณเป็นใหญ่ก็แล้วกันและพระคำของพระเจ้าจะออกฤทธิ์ในชีวิตของท่านเราสามารถที่จะมีสถานการณ์ที่จัดการกับผีได้ เราสามารถที่จะมีสถานการณ์ขับผีวางมือรักษาโรคหรือว่าทำการอัศจรรย์และมีสถานการณ์ที่มีความกล้าหาญไม่ต้องไปกลัว ถ้าตราบใดเราเคลื่อนในฝ่ายวิญญาณจากคนที่กลัวก็จะกลายเป็นคนกล้าเพราะเราเมาพระวิญญาณแล้วนี่นะเหมือนพวกที่เมาเหล้านั่นแหละไม่เห็นกลัวตาย <laughs> ทำอะไรที่แปลกๆในในเชิงลบกล้าทำบาปทำชั่วกล้าผิดผิดความกล้าที่ล้มเหลวความกล้าที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าวันนี้ถ้าเราบัพติศมาด้วยไฟด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะเป็นคนกล้าที่จะทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมสิ่งที่มีคุณธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่เป็นพระพรมากมาย ที่ใครๆเขาก็ทำยากการทำดีของเราไม่ใช่ความสามารถของเราอีกต่อไปแต่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเหลือเราการที่เราดำเนินชีวิตที่เผชิญกับปัญหาเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บเผชิญกับวิกฤตสถานการณ์ทางเศรษฐกิจต่างๆเราเผชิญได้อย่างไรเพราะพระวิญญาณทำไมเราไม่ไปประชดนะเมื่อเราไม่ได้สิ่งนั้นไม่ได้สิ่งนี้นะไม่มีคำตอบเราทำไมเราไม่ประชดชีวิตทำไมเราไม่ไปทำบาปประชดทำไมเราไม่ดำเนินชีวิตในค่านิยมของมนุษย์กระแสของโลกนี้เพราะว่าเราให้กระแสพระวิญญาณเป็นใหญ่ไงคะใครก็แล้วแต่ถ้าฟังพระวจนะฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะมีชัยชนะเหนือความบาปเราจะมีชัยชนะเหนือความเป็นความจำกัดของมนุษย์เราจะไม่เคลื่อนในเนื้อหนังเราจะเคลื่อนในไฟวิญญาณเราถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเราจะเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังเรา นะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่มันขึ้นอยู่กับที่ว่าเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าการทรงสถิตของพระเจ้าเราสามารถเกิดผลได้เราสามารถที่จะเคลื่อนไปต่อได้โดยพลังที่มาจากพระเจ้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเคลื่อนในฝ่ายวิญญาณเราจะเป็นคนที่ภาวนาพระคำของพระเจ้าจุ่มวิญญาณของเราในพระคำในพระวิญญาณได้เสมอและพระคำของพระเจ้าจะออกฤทธิ์เพียงแต่พระคำของพระเจ้านะเข้าไปในวิญญาณของเราโดยพระวิญญาณของพระเจ้าจะเป็นผู้ที่จะนำถ้อยคำนั้นออกมาจากปากของเราก็จะกลายเป็นฤทธิเดชเราก็จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดีวิกฤตเป็นโอกาสสถานการณ์อุปสรรคก็จะเป็นอุปกรณ์ของพระเจ้าทันทีสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตที่อยู่เพื่อพระสิริของพระเจ้าไม่ได้อยู่เพื่อเนื้อหนังไม่ได้อยู่เพื่อกิเลสตัณหาหรือความบาปหรือคำสาปใดๆหรือไม่ได้เป็นเครื่องมือของผีร้ายวิญญาณชั่ววันนี้เราอยู่ในพระเจ้าอยู่ในพระสิริอยู่ในพระวิญญาณให้พระวิญญาณเป็นใหญ่และให้พระวิญญาณเป็นผลผลิตบ่งจากในชีวิตของเราให้พระวิญญาณทรงเปิดเผยสำแดงพระคำและมีผลผลิตแห่งพระคำชีวิตของเราก็จะมีการสำแดงสมบูรณ์แบบของพระคำของพระเจ้าถ้อยคำของพระเจ้าก็คือวิญญาณถ้อยคำของพระเจ้าก็คือฝ่ายวิญญาณแล้วก็มีชีวิตมีฤทธิ์เดชทุกครั้งที่เราพูดที่เราประกาศที่เรารับใช้ที่เราเคลื่อนไปในพระวิญญาณฤทธิ์เดชของพระเจ้าจะถูกปลดปล่อยออกมาเพื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ชาโลม ชาโลมชาโลมพระเจ้าอวยพรค่ะ
เมนฮาเลลูยาและพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพระเจ้า
พระเจ้า